ไม่กับรายการ TeamGamer TH นะครับ ไม่ใช่นะครับราย TeamGamer TH ได้จากไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เป็นรายการ Hacker Game Channel นะครับ ก็ ทำไมถึงเปลี่ยนชื่อเหรอ เพราะว่า ไอคลิปที่ผมทำไปเนี่ยมันเกี่ยวกับแฮกเท่านั้นนะ ไม่ใช่ที่แบบ ไอคลิปส่วนใหญ่จะเป็นแฮกนะ ก็อย่างเช่น พวก Ranger นะครับ แล้วก็ นี่นะ Final Fantasy นะโกง Final Fantasy นะ ประมาณนี้นะก็ หรืออาจจะมีอีกนะก็ Hacker Game Channel นะครับ ก็ โอ้โหยินดีต้อนรับนะ แต่ตอนนี้เป็น TeamGamer Channel TH อยู่นะ ไม่ใช่ TeamGamer Channel นะครับ ก็นะฮะ ก็ ทีหลังนะก็เรียกผมว่าไอ้นี่นะฮะ แฮกเกอร์เราเล่นนะ เดี๋ยวผมจะแก้ตรงนี้ด้วยนะเกี่ยวกับนะครับ <coughs> นะ ก็ Hacker Game Channel นะฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับ ยกเครื่องใหม่นะเนี่ย Hacker Game Channel นะครับผมจะเปลี่ยนสอนเปลี่ยนชื่อทีหลังนะ เอาโอเคนะครับ ก็ จะแค่นี้มาบอกแค่นี้นะครับ บ๊ายบายฮะ